ตรงนี้เขาเรียกว่าโกอีพี่เจ มันคือชุดที่เราจะส่งไปให้เจ้ากรรมนายเวรอะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของทางพุทธฐานจีเต็กลิ้มนะคะนั่นก็คือลานรับพลังฟ้าดินยินและหยางก็คือสีดำเมื่อเราไปสัมผัสแล้วโดนแดดทั้งวันอุณหภูมิเดียวกันกับกระเบื้องสีขาว
หนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ อ่า ครับ อ่า
แต่พลังความร้อนของสีดำจะมากมากทั้งวันทั้งคืน
เวลาที่เรามาปัดตั้งแต่ต้นปีหรือจะมาปัดตอนไหนกลางปีตอนไหนก็ได้หรือตอนที่เรารู้สึกไม่ดี
อ่า ถูกต้อง
อืม
มาเลยบางอย่างอิมไม่ได้ติดขัดปัญหาอิมไม่ได้เจอแต่อิมปัดอิมไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
อ่า
อิมไม่เจอเลย
เออ
อ่า
อ่าฮะ
จริง
อ่
อ่า
จริงๆองค์นี้เป็นองค์แรกที่อยู่ที่นี่นะ
า
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเหรอค่ะ
ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคุณจะเคยเห็นเนาะในตามหน้าโซเชียล
อืม
ค่ะ
มีเดียต่างๆหลายๆคนก็จะมาทำพิธีเปิดกระเป๋าเงินกัน
ถูกต้องค่
ใช่
อ่าอย่าง
ะ
เรียกว่า
มีอาจารย์หลายๆท่านนะ
อาจารย์ดังๆอ่ะใน
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
ประเทศไทยอ่ะมา
อ๋อ
ต้องมาที่นี่
หมดอ่ะ
ใช
อ่า
่
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง